แล้ว
สวัสดีครับ
ตัวพี่อาร์ต
สวัสดีครับผมพ่อแม่พี่น้อง
ส่วนตัวพี่ลี่ช่วงนี้แกก็จะหางานทำทั่วไปนะครับ
ทุกท่านที่กำลังมองหาบ้านน็อกดาวน์อยู่นะครับมานี่ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับ
คือหาอะไรทำได้ทำก็มีส่วนเกินมีอะไรทำไป
งบไม่เกิน 100,000 บาทนะครับ
แต่ก็ไม่ได้แบบเจาะจงมากเพราะว่าส่วนพี่อาร์ตเนี่ยจะหาเงินไม่พอใช้สำหรับสองคนอยู่แล้ว
สีด้านนอกนะครับ เปลี่ยนได้นะเปลี่ยนเป็นสีอื่นได้นี่คืองานสั่งผลิตใหม่นะครับ
แต่พี่ลี่เองเนี่ยแกก็หาเงินสำหรับเก็บซื้อของตัวเองที่อยากได้
งานสั่งผลิตใหม่ นี่ผมเอาตัวอย่างที่ลูกค้าสั่งในงบไม่เกิน 100,000 บาทมา ให้ชมกันรีวิวกันนะครับนี่ นอร์ดิก 3x6 ลูกค้าเลือกเป็นสีขาวล้วนนะครับ ขาวนอกขาวในเนาะ มีอะไรให้บ้างนะครับ เดี๋ยว ผมจะ สาธยายให้ฟังนะครับ ก็จะมีหน้าต่างบานเลื่อนสลับให้ 3 ชุดนะครับ ถ้าลูกค้าสั่งใหม่นะครับ เลือกตำแหน่งไว้ได้นะครับ เลือกตำแหน่ง หน้าต่างไว้ได้ แล้วก็ประตูนะครับ เป็นประตูบานคู่นะครับ เปิดออกมาด้านนอก 1 คู่นะครับ ลูกค้าเลือกตำแหน่งไว้ได้เหมือนกันนะฮะจะเอาไว้ตำแหน่งไหนนะครับ ก็ได้หมดเลยนะครับเดี๋ยวไปดูภายในนะฮะงบไม่เกิน 100,000 บาทมีอะไรบ้าง ได้อะไรกันบ้างนะครับ นะไปเบิ่งกันจักหน่อย เมื่อกี้นี่ ตกใจบัดเลย น่าตอนนี้ทีมงาน สร้างเพิ่นก็กำลัง เก็บ กาวกันน้ำอยู่นะครับนี่ เห็นปะภายในเหมือนที่ผมบอกนะครับ กระเบื้องยางลายไม้นะครับ ปกติมันจะมีอยู่3 สี 4 สีนะครับ เลือกได้นะฮะ แต่ว่าผมก็เลือกลายนี้มา เพราะว่าลูกค้าเราไม่ได้เลือกนะครับ ผมว่าลายนี้มัน ดูสะอาดตาแล้วก็ดูมันทำให้ห้องกว้างขึ้นนะฮะมันไม่ทึบ บัวนะครับ เป็นบัวไม้สน สนใน <laughs> นะครับนะเป็น บัวลายไม้นะ ไม่เหมือนใครนะ ไม่มีที่ไหนในโลกนี้นะครับ เห็นปะ ผนังนะฮะผนังเป็นสมาร์ทบอร์ด หนา6 มิลนะครับหนา6 มิล ยึดชั้นวงชั้นวางยึดทีวีได้เลยนะ ระบบไฟก็มีปลั๊กให้1 จุด 2 จุด 3 จุด 4 จุดนะครับ แล้วก็มีตู้คอน sumer กันดูด หลอดไฟก็มีให้3 หลอดนะครับ เอาว่าแจ้งสว่างนะครับ เห็นไหมช่างเขาเทสไฟนะ เราจะเป่าดากช่าง นะความแรงนะครับ นี่เราทำความสะอาด เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งจะให้ช่างเขาไปซื้อ สีแล้ว มาเก็บงานให้เรียบร้อยนะวันนี้จะรีวิวให้พ่อแม่พี่น้อง ที่อยากจะได้บ้านน็อคดาวน์ดูนะครับหลังนี้สั่งผลิตใหม่ก็ราคาที่ 95,000 บาทนะครับสีภายนอกเลือกได้นะสีภายนอก มีทุกสีเลยนะครับสีภายนอก ประตูนะครับย้ายตำแหน่งได้จะเอาไว้ตรงกลางก็ได้หรือว่าจะเอาไว้ ด้านยาวก็ได้นะครับ หน้าต่างเหมือนกัน ปรับเปลี่ยนจุดได้หมดเลยนะ แต่งบนี้มีหน้าต่างให้3ช่องนะครับแล้วก็ประตูให้1คู่นะครับ เดี๋ยวไป สูดอากาศด้านนอกหน่อยโอ้ด้านใน
ช่วงนี้
ก็มีเท่าที่ผมให้ดูเลย
อย่างเช่นมันยากอยู่ในห้อง
ครบเลยนะ กระเบื้องยาง
ในปกติพี่ลี่ก็อยู่ใน Netflix อยู่ในห้องนั่งดูหนังดูอะไรอย่างนี้
ระบบไฟนะครับแล้วก็ กุผนังด้วยนะเนี่ยกุผนังด้วยสมาร์ทบอร์ดกันน้ำหนา 6 มิลนะครับ
แต่ พี่ลี่ จะอยู่แต่นอกห้อง
ไฟก็เป็นหลอด LED
แล้วก็นอนปัดเฟซไปเรื่อยๆ
นะ เนี่ยสีด้านนอกเลือกได้นะมันมีสีเขียวสีม่วงสีเหลืองสีแดงนะครับ เมทัลชีตนะฮะ ได้ทุกสีนะ นี่ ตัวนี้ความสู
เกี่ยวกับหมอดูเยอะ
งจากขอบ
ไม่ใช่
ด้านล่าง
แชทเพื่อนที่มาชวนไปสายมู
ถึงด้านบน อยู่ที่3เมตร30นะครับ3เมตร30นะ
แต่ดูไม่เป็น
ท่านใดสนใจก็เข้ามาชมผลงานจริงได้
แกก็มาแล้ว นอกใจเราไม่ได้นอกใจ
หลังนี้จะอยู่
แต่น่าจะเป็นเพราะเรื่องนี้แกก็เลยช่างมันไปเลยไม่ได้เช็คโทรศัพท์
ที่ลานผลิตผม จนถึงวันที่19 เมษายน
แล้วแก
พ.ศ.
ใจอย่างนี้ไปสักพัก
68นะครับ
มันไม่ได้ดี
เข้ามาดูของจริงได้ก่อนจะสั่งผลิตเลยนะครับ
มันแย่ลงเรื่อยๆแล้วแก
เพราะว่าวันที่20จะได้
ว่า
ยกย้ายไปให้ลูกค้านะครับผม
หมอหรือเปล่าอะไรพี่ก็เลยพูดไปว่าช่วงนี้พี่ลี่ดูหมอเยอะไปนะ
เขามาเบิ่งก่อนนะครับถ้าอยากได้
ก่อนที่จะ
ถ้าสนใจนะครับ
อะไร
ผมบอกเลยว่า
ดู
คุ้มค่าคุ้มราคานะครับ
มันติดตามประมาณ 2-3 ตัว
แบบนี้
แกก็เลยพูดว่า เริ่มเยอะ
นี่ ตรงดูมุมนี้นะครับมุมนี้ก็แจ๋วเลยเห็นไหม
แล้วมีอยู่ครั้งหนึ่งที่
นะครับ
พี่อาจจะต้องไป
เดี๋ยวมื้อนี้ผมจะ
ต่างจังหวัด เพื่อไปทำงาน
ถ่ายรูปตอนกลางคืนนะตอนมืดๆนะ
พัก 3 คืน 2 คืน
นะครับ
พี่อาร์ตก็ได้บอกก็ได้ถามพี่ลี่ว่าพี่ลี่ไปด้วยไหมเพราะว่าพี่ลี่
ฝากหน่อยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
ก็ทำงานรับจ้างไป
นะครับ
บ้านอยู่
กดกระดิ่งนะครับกดให้หมดเลยนะครับผม
พี่ลี่ ได้เวลาพี่อาร์ตก็ไม่ได้อยากให้พี่ลี่ทำอยู่แล้ว
ขอบคุณ ล่วงหน้านะครับท่านใดที่กดนะฮะท่านจะได้เห็นบ้านน็อกดาวน์แบบ
เงินเก็บเนี่ยก็เก็บให้พอสมควรเพราะว่า น้ำมันมีเท่าไหร่พี่ลี่
ทรงใหม่ๆสไตล์เท่ๆแล้วก็ในราคาที่
เก็บเข้าบัญชีเก็บเข้าบัญชี
ไม่เกินจริงนะครับ
ก็เลยจะชวนพี่ลี่ไปด้วยแต่ตัวพี่ลี่บอกว่า
มา
เดี๋ยวเพื่อนวันพรุ่งนี้เพื่อนจะมารับดูหมอ
ฝากไว้นะครับหลังนี้ สั่งผลิตใหม่นะครับ
ตอนนี้แบบอะไรลูกมากเลยเขาบอกว่าไม่รู้แม่เกี่ยวกับลูกของเราเพราะว่า
ขนาดเท่านี้แล้วก็วัสดุตัวนี้ ราคา 95,000 นะครับ
เขาอยากมีลูก
3x6
มาอยู่ด้วยกันมา
ยังไงก็
หลายปีแล้วแต่ยังไม่มีลูก
ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังนะฮะหรือ สะดวกว่างๆแวะเข้ามาชมได้นะฮะเข้ามาชมผลงานจริงได้ที่พัทยานะครับ
ทั้งที่เขาไปหาหมอหมออะไรนะ
ลานผลิตก็ติดถนน36นะครับฝั่งขาเข้าระยอง อยู่เยื้องกับสนามพีระเซอร์กิต
ก็เลยปฏิเสธที่หลังว่าเดี๋ยวพี่อาร์ตก็ไปหา
300 เมตรนะครับ นะ หญ้าเริ่มรกแล้วนะครับเพราะว่า ฝนชุกชุมจังเลยช่วงนี้
พ่อกลับมาเนี่ย
เดี๋ยวรอให้ฝนเบาๆก็เดี๋ยวฆ่าหญ้ากัน
พี่ลี่ไม่ได้อยู่กับเรา
<laughs> นะครับ
พี่อาร์ตก็ไม่รู้จะไปตามหาพี่ลี่ที่ไหน
โอเคขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังครับผม
ย้ายเข้ามายังไม่ถึง 1 ปีเลยเพิ่งย้ายมาได้ 8-10 เดือนั
ขอบคุณคร บ นะครับ
แล้วก็ไม่ได้ไปไหนกันมาก
เนี่ยเปิดไฟนะ
พี่อาร์ตก็ทำแต่งานถ้าไม่ได้ทำงานก็อยู่บ้านดูหนังกับ แฟนอะไรอย่างนี้
รีวิวแบบ
ส่วนพี่ลี่เองเนี่ย
ไม่เหมือนใครในโลกนี้นะครับ
พี่อาร์ตก็ไม่ค่อยเห็นไปไหนเลยส่วนใหญ่ถ้า
เห็นไหม
เพื่อนไม่มารับไปดูหมอก็นอนดูหมอ
บัวพื้นก็เป็นลายไม้สนธรรมชาตินะมีตาสวยๆเลยนะครับเนาะ
ดูดวงอยู่บ้านเยอะ
อ่ะ
ก็เลยโทรหาญาติโทรหาพ่อแม่พี่ลี่
เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับขอบคุณครับ
ก็ไม่ได้คำตอบอยู่ดี